สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็ยังคงอยู่กับเนื้อหาของโทนี่ โรบินโค้ชด้านความสำเร็จระดับโลกกัน กับเนื้อหาที่ชื่อว่า 3 คำถามที่จะเปลี่ยนทุกสิ่งที่คุณทำ ข้อ 1 What are you going to focus on? คุณจะโฟกัสอะไร โทนี่ โรบินอธิบายว่าการเลือกโฟกัสในชีวิตนั้นมีผลต่อวิธีที่คุณรู้สึกและทำสิ่งต่างๆ การโฟกัสในสิ่งที่เป็นบวกและสร้างสรรค์จะทำให้คุณรู้สึกมีพลัง และมีกำลังใจในการเดินหน้าต่อไป เขาอธิบายว่าการโฟกัสคือสิ่งสำคัญมาก เพราะมันเป็นตัวกำหนดวิธีการที่เราจะรับรู้ รู้สึก และตอบสนองต่อสิ่งต่างๆในชีวิต เขาเชื่อว่าจุดที่เราเลือกโฟกัสจะมีผลโดยตรงต่ออารมณ์ ความคิด และการกระทำของเรา ความสำคัญของการโฟกัส โทนี่ โรบินอธิบายว่าการเลือกโฟกัสในชีวิตนั้นมีผลอย่างมาก ต่อวิธีการที่คุณจะรู้สึกและทำสิ่งต่างๆ เขาเน้นย้ำว่าจุดที่เราเลือกโฟกัสจะเป็นตัวกำหนดความรู้สึก และการตัดสินใจทุกสิ่งของเรา เขามักจะยกตัวอย่างว่าในสถานการณ์เดียวกัน คนสองคนอาจจะมีประสบการณ์ที่ต่างกันไปอย่างสิ้นเชิง ก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่พวกเขาให้การโฟกัส เช่น ถ้าเราโฟกัสไปสิ่งที่เราขาด หรือว่าไม่มี หรือสิ่งที่ไม่ดีในชีวิต เราก็จะเริ่มรู้สึกหดหู่ ไร้พลังงาน แต่ถ้าเราโฟกัสไปสิ่งที่เรามี หรือว่าสิ่งที่เราขอบคุณมันได้ หรือโอกาส หรือความเป็นไปได้ที่อยู่ข้างหน้า เราก็จะรู้สึกมีพลังมากกว่า มองโลกในแง่ดี มองเห็นความเป็นไปได้มากกว่า นอกจากนี้โทนี่ยังเน้นด้วยว่าการโฟกัสเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้ และมันก็สามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้ ถ้าเราเลือกที่จะโฟกัสกับสิ่งที่ถูกต้อง สิ่งที่ดีและเป็นเชิงบวก การโฟกัสในสิ่งที่สร้างสรรค์และเชิงบวก จะเป็นประโยชน์ช่วยให้เราสร้างผลลัพธ์ที่ดีกว่าในชีวิตได้ และสามารถเผชิญหน้ากับความท้าทายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และในบางสัมมนา โทนี่ โรบินอาจจะให้ผู้เข้าร่วมสัมมนาได้ลองทำกิจกรรม หรือว่าฝึกฝนการโฟกัส โดยการให้พวกเขาเปลี่ยนความคิดจากสิ่งที่เป็นลบไปยังสิ่งที่เป็นบวก เพื่อแสดงออกถึงพลังงานของการเปลี่ยนโฟกัสในการเปลี่ยนแปลง สภาวะทางอารมณ์ และความคิดของพวกเขา ข้อ 2 What meaning are you going to give things? คุณจะให้ความหมายอย่างไรกับสิ่งนั้น ความหมายที่คุณมอบให้กับเหตุการณ์นั้น หรือว่าประสบการณ์นั้น มีผลโดยตรงต่ออารมณ์ของคุณ รวมไปถึงการตอบสนองของคุณด้วย โทนี่ โรบินมักจะสอนให้เราเลือกที่จะให้ความหมายในแง่ดีต่อสถานการณ์ต่างๆ เพื่อช่วยให้เรารับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีสติมากที่สุด เขาเน้นว่าเราสามารถควบคุมความหมายที่เรามอบให้ได้ ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้เราสร้างชีวิตที่มีความสุข และเต็มไปด้วยความสำเร็จ เขามักจะเน้นย้ำถึงความสำคัญของการตีความหมายกับสิ่งที่เรามอบให้กับเหตุการณ์นั้น เขาอธิบายว่าความหมายที่เรามอบให้กับประสบการณ์ต่างๆ ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่มันเป็นสิ่งที่เรากำหนดขึ้นเองต่างหาก และเขาบอกว่าเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตของเราเป็นกลางเสมอ ไม่มีความหมายในตัวของมันเอง จนกว่าเราจะมอบความหมายให้กับมัน ตัวอย่างเช่น คนสองคนเจอเหตุการณ์ฝนตก แต่ว่าแต่ละคนตีความหมายแตกต่างกันไป พวกเขาจึงมีปฏิกิริยาและอารมณ์ที่แตกต่างกัน และเขามักจะยกตัวอย่างเรื่องของความล้มเหลว หรือว่าการสูญเสียว่า คนหนึ่งอาจจะมองว่าเป็นจุดจบหรือว่าความล้มเหลวที่ไม่สามารถก้าวข้ามได้ แต่คนอีกคนหนึ่งอาจจะมองว่ามันคือโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต การให้ความหมายที่เป็นบวกหรือว่าการตีความหมายเหตุการณ์ในแง่ดี จะช่วยให้เรารับมือได้กับความท้าทายและความยากลำบากอย่างมีสติ และโทนี่ โรบินยังได้กล่าวว่าการเลือกให้ความหมายที่เป็นประโยชน์กับประสบการณ์ของเรา เป็นวิธีการที่เราจะสามารถควบคุมอารมณ์ ทัศนคติของเราได้ดีมากขึ้น นั่นหมายความว่าเราสามารถเปลี่ยนความรู้สึกจากรู้สึกผิดหวัง รู้สึกท้อแท้ ให้กลายเป็นความรู้สึกมีแรงบันดาลใจ รู้สึกมุ่งมั่น โดยการเปลี่ยนวิธีที่เราให้ความหมายกับสิ่งที่เกิดขึ้น โดยสรุปแล้ว คุณสามารถควบคุมความหมายที่คุณมอบให้กับประสบการณ์ต่างๆในชีวิตได้ ซึ่งมันก็คือกุญแจสำคัญในการสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขและความสำเร็จ ข้อ 3 What are you going to do? คุณจะทำอะไร โทนี่ โรบินเน้นถึงการลงมือทำเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญที่สุด การลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ มีพลัง และมีเป้าหมายชัดเจน จะนำพาคุณไปสู่ผลลัพธ์ที่คุณต้องการ โทนี่อธิบายว่าหลังจากที่คุณได้ตัดสินใจเลือกโฟกัส และให้ความหมายในเชิงบวกกับสิ่งต่างๆในชีวิตแล้ว คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือ เราจะลงมือทำอะไรต่อไป การกระทำที่เราตัดสินใจว่าจะทำไปเพียงเล็กน้อย หรือว่ายิ่งใหญ่ จะเป็นตัวกำหนดผลลัพธ์ในชีวิตของเรา การไม่มีการกระทำใดๆก็เท่ากับว่า เราไม่สามารถคาดหวังที่จะเห็นความเปลี่ยนแปลงหรือว่าความสำเร็จในชีวิตได้ และโทนี่ยังได้พูดถึงความสำคัญของการตัดสินใจ และการไม่ยึดติดกับความกลัว ความล้มเหลว หรือการรอคอยโอกาสที่มันสมบูรณ์แบบ แต่ให้เราเริ่มลงมือทำสิ่งที่เราสามารถทำได้ทันที จากทรัพยากรที่เรามีอยู่ โทนี่เน้นย้ำให้เห็นถึงความสำคัญของการลงมือทำ การกระทำคือกุญแจสำคัญที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้อย่างแท้จริง หลายคนมีเป้าหมาย มีความฝัน แต่พวกเขาไม่ลงมือทำอะไรเลย เพราะพวกเขากลัวความล้มเหลว หรือว่ารอคอยสถานการณ์ที่เหมาะสมที่สุด แต่ในความเป็นจริงแล้ว การลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ แม้เพียงเล็กน้อยก็ตาม จะนำเราไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ โทนี่สอนว่าการกระทำที่เราเลือกทำควรจะสอดคล้องกับความหมายและการโฟกัสที่เราตั้งใจเอาไว้ เขาแนะนำให้ผู้คนตั้งคำถามกับตัวเองอย่างสม่ำเสมอ เกี่ยวกับการกระทำของตัวเองว่า สิ่งที่ฉันกำลังทำอยู่ในตอนนี้ มันจะพาฉันไปสู่เป้าหมายที่ฉันต้องการหรือเปล่า และถ้าคำตอบคือไม่ เขากระตุ้นให้พวกเราปรับเปลี่ยนการกระทำให้สอดคล้องกับเป้าหมาย และความหมายที่ตัวเองต้องการ เขาเน้นย้ำว่าการลงมือทำไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ทันที แต่การเริ่มต้นทำสิ่งเล็กๆน้อยๆทุกวัน แต่ทำอย่างสม่ำเสมอ จะสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงในระยะยาวได้ การลงมือทำจึงเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น โทนี่ โรบินใช้3คำถามนี้ในการช่วยให้ผู้คนมีความชัดเจนในเป้าหมายของพวกเขา และใช้เป็นเครื่องมือในการเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ การที่คุณฝึกตั้งคำถามเหล่านี้กับตัวเองอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้คุณมีทักษะการรับมือและจัดการกับชีวิตได้ทุกๆสถานการณ์ มีใครเห็นว่าเป็นประโยชน์บ้างครับ พิมพ์ให้หน่อยครับว่าเป็นประโยชน์ และขอแจ้งประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับสินค้าและบริการที่เราทำให้กับคุณครับ ก็คือ e-book Mindset to Win รวม 100 เนื้อหาพัฒนาตัวเอง รวมทุกด้านในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเป้าหมาย อารมณ์ การเงิน จากโค้ชและกูรูด้านความสำเร็จระดับโลก เล่มนี้เพียงแค่ 290 บาทเท่านั้นครับ ส่วนเล่มนี้นะครับ Unlock Money รวม 100 เนื้อหาด้านการเงิน บริหารจัดการเงิน ปลดหนี้ ผังการเงิน ความเชื่อด้านการเงิน และวิธีเรื่องความมั่งคั่งของคนรวย และคนสำเร็จระดับโลก เช่น ทีฮาร์ฟเอเกอร์ โรเบิร์ตคิวซากิ และอีกมากมาย เล่มนี้เพียงแค่ 290 บาทเท่านั้นครับ ส่วนอีบุ๊กเล่มนี้นะครับเป็นสรุปแนวคิดสำคัญจากหนังสือดัง 50 เล่มทั่วโลก พร้อมกับตัวอย่างที่สามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตจริงย่นระยะเวลาการอ่านหนังสือคุณได้ใจความสำคัญเน้นๆจำนวน 50 เล่ม อีบุ๊กนี้เพียงแค่ 290 บาทครับ ส่วนอีบุ๊กเล่มนี้เป็นกฎแรงดึงดูด The Law of Attraction สรุปวิธีคิด วิธีการใช้กฎแรงดึงดูด หลักคิดจากกูรูระดับโลก เช่น ลุอิส เฮย์ อับราฮัม ฮิกส์ และอีกมากมาย เข้าใจโลกของจิตวิญญาณมากขึ้น และใช้สร้างความมั่งคั่งกับตัวกันเอง เล่มนี้เพียงแค่ 290 บาทครับ ส่วนเล่มนี้เป็นการสรุปวิธีคิด วิธีในการใช้ประสาทวิทยา และวิทยาศาสตร์สมอง ในการสร้างชีวิตที่มีความสุข ประสบความสำเร็จ มั่งคั่ง สุขภาพดี การโปรแกรมสมองเพื่อความสำเร็จ จากกูรูมากมาย เช่น ดร.โจ ดิสเวนซา ดร.แอนดรูว์ ฮิลเบอร์แมน เล่มนี้เพียงแค่ 290 บาทครับ คุณสามารถแจ้งชื่ออีบุ๊กและแจ้งอีเมล และทักไลน์แอด @oppaesan ได้เลยครับ ราคาอีบุ๊กละ 290 บาทเท่านั้นครับ